สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมารีวิวน้ำหอมของ Tiziana Terenzi ค่ะ กลิ่น Andromeda ค่ะ กลิ่น Andromeda นะคะ ครั้งแรกที่นุ้ยดมนี่นุ้ยตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าทำให้นุ้ยนึกถึงกลิ่นน้ำหอมกลิ่นโปรดนุ้ยก็คือเอ่อ Delina ค่ะ เพราะว่าเขามีความเป็นแบบ fruity floral ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะ นี่ Delina ตัวนี้ที่นุ้ยชอบมากๆ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะนุ้ยจะมาบอกว่าซื้อตัวไหนดีนะคะ แล้วมันจะชนะตัวโปรดนุ้ยได้ไหมกลิ่นนี้ออกมาปี สองพันสิบห้า ค่ะ Perfumer เนี่ยคือคือคุณ Paolo Terenzi คือเจ้าของแบรนด์เลยนะคะเอ่อโน้ตของเขามีเปิดมาด้วยเอ่อมะกรูดเบอร์กามอต grass หญ้า ylang ylang ดอกกระดังงา แล้วก็ water jasmine นะคะนุ้ยไม่แน่ใจ water jasmine มะลิน้ำคืออะไรนะ อืม เปิดมาสิ่งที่นุ้ยได้กลิ่นอันแรกเลยนะ คือแบบมัน fruity มากเหมือนพีชอะค่ะ ที่ค่อนข้างหวาน แต่ยังดีที่เขามีเบอร์กามอตคือทำให้มันไม่ได้แบบแน่นมาก คือกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่หวานมาก ค่อนข้างเออคล้ายอันเนี้ย คืออันเนี้ยก็จะหวานมากเหมือนกัน แต่ว่าเป็นหวานที่ไม่ได้ดู cheap อะค่ะ ค่อนข้างยังมีความโปร่งของเขา เอ่อทำให้ไม่ได้หนักไป แต่ว่ากลิ่นเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นหวานที่คุ้นเคย คล้ายๆน้ำหอมดีไซเนอร์ คือนุ้ยนึกไม่ออกนะว่าตัวไหน แต่นุ้ยรู้สึกว่านุ้ยเพิ่งจะดมกลิ่นนั้นได้ไม่นานที่มีกลิ่นพีชอะค่ะ ค่อนข้างคล้ายกัน แต่ว่าอาจจะแบบดูแพงกว่านั้นหน่อย แล้วก็เป็นพีชที่ค่อนข้างจริง เป็นพีชที่แบบสุกฉ่ำๆเลย กลิ่นความเขียวอะไรพวกนี้นุ้ยไม่ได้กลิ่นเลยนะ แบบมันจะเป็นเหมือน fruity ผสมกับ ดอกไม้ที่หวานจัดๆอะค่ะ น่าจะเป็นพวกกระดังงามะลิอะไรพวกนี้รวมๆกันอยู่ ตอนนี้ยังได้กลิ่นความเป็นมะกรูดอยู่บ้างค่ะ แต่ว่าเป็นเหมือนมะกรูดเชื่อมอะผสมกับพีชกับดอกไม้ นำสุดเนี่ยจะเป็นพีช แล้วรองลงมาก็จะเป็นมะกรูดเชื่อม แล้วดอกไม้จะแบบเหมือนกับเพิ่มความหวานให้กับตอนเปิดค่ะ ราคาของเขา หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สามร้อย เหรียญค่ะ Middle Note ของเขานะคะจะมี Lily Violet Leaf Damask Rose นะคะ Pear Blossom White Heliotrope Heliotrope ก็คือจะกลิ่นออกในทำนอง Almond with Cherry นะคะ แล้วก็ Peach ซึ่งรู้สึกว่า Peach ในกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่โดดเด่นตลอดทางของ Andromeda นะคะ ชื่อเขานี่เหมือน Anaconda Base Note จะมีมะพร้าว Amber Vanilla Cashmere Wood นะคะ Ebony ไม้ไม้ตระกูลมะเดื่อเนาะ Tonka Bean นะคะ และ Sugar น้ำตาลนะคะ เพิ่มความหวานเข้าไป ตอนนี้ผ่านมา ยี่สิบ นาที กลิ่นเขายิ่งพีชชัดขึ้นค่ะ เป็นพีชกับดอกไม้ หวานหวานคือจะว่าไปกลิ่นเนี้ยนุ้ยรู้สึกว่าตอนแรกนุ้ยรู้สึกว่าตื่นเต้น โดยเฉพาะตอนดมกับ strip เนี่ยมันดูแบบน่ารัก แต่ว่าพอดมไปเรื่อยๆ เนื่องจากกลิ่นค่อนข้าง linear แล้วก็ไม่ได้มี depth มิติ dimension อะไรมากมายอ่ะ เนี่ยมันจะออกพีชกับดอกไม้บางอย่าง อืม แค่นั้น แล้วก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ช่วงแรกอาจจะหวานเยอะนิดนึง อันนี้นุ้ยไม่ได้สเปรย์เยอะนะคะ ถ้าสเปรย์เยอะนี่ก็น่าจะฉุนอยู่ โดยเฉพาะช่วงแรก คือกลิ่นก็จะ drop ค่อนข้างเร็ว แต่ว่าติดผิวอยู่ได้นานนะคะ เป็น แปด ชั่วโมงเลย และกลิ่นเนี่ยยิ่ง เอ่อ นุ้ยรู้สึกว่าบาง บางจังหวะ นุ้ยรู้สึกว่ากลิ่นมันออกแนวสังเคราะห์ synthetic นิดนึง ดมแล้วไม่ค่อยสบายจมูก คือถ้านุ้ยเทียบกับ Delina ซึ่งเป็นตระกูลหวานเจี๊ยบเหมือนกัน แต่ Delina เขาหวานแบบมีหลายๆมิติอะค่ะ ยิ่งพอดมเทียบกันนุ้ยยิ่งรู้สึกเลยว่าโห Delina นี่เหนือชั้นกว่าเยอะค่ะ เพราะว่า Andromeda เนี่ยหวานพีชออกมาอย่างชัดเจนประมาณอยู่หนึ่งมิตินะ กับดอกไม้บางอย่าง แต่อันเนี้ยจะมีความเปรี้ยวอมหวานของเอ่อลิ้นจี่ แล้วก็ rhubarb เอ่อ แล้วก็มีความเป็น rose ที่พอยิ่งเทียบกับ Andromeda แล้วเนี่ยยิ่งชัดเจนเลยว่าอันเนี้ยมันมีมิติความน่าสนใจมากกว่า แล้วบางทีก็อาจจะได้กลิ่นความเป็นอูดออกมาหน่อยๆ และกลิ่นก็ชัดเจนมากกว่าอยู่ตลอดเวลา คืออันนี้ก็ performance ล้ำเลิศนะคะ ทั้งฟุ้งทั้งติดดีกว่า ราคาก็นึกว่าอยู่ในแนวพอๆกันเลยนะคะ คือเป็นกลิ่นที่หอมโอเค แต่รู้สึกว่าราคาแพงไปสำหรับกลิ่นทำนองนี้นะ นึกว่ากลิ่น fruity ธรรมดาแบบนี้น่าจะซื้อน้ำหอมดีไซเนอร์ได้ คือ fruity ของเขาอ่ะอาจจะดูแพงกว่าน้ำหอมดีไซเนอร์ทั่วไป แต่ว่าก็ไม่ได้ยังไงดีอะรู้สึกว่ามันไม่ได้คุ้มราคา เพราะว่าค่อนข้างแพงยกเว้นแต่ว่าเราซื้อได้ในราคาที่ถูกนะคะ แต่ถ้าเทียบระหว่างเดลิน่ากับ Andromeda นุ้ยเชียร์ Delina มากกว่าเลยค่ะ คือกลิ่นไม่ได้เหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่ามันก็คือ fruity floral ทำนองเนี้ย เพราะว่าตอนนุ้ยฉีด Andromeda หนแรกนุ้ยก็แบบคิดถึงอันเนี้ย คือมันกลิ่นออกโทนนั้น แต่ว่าอันนี้ดีกว่ามีมิติ แล้วก็ดูแพง ดูแบบเซ็กซี่มากกว่าค่ะ เกียร์โดเมด้านะคะ นุ้ยคิดว่าใช้ได้ตั้งแต่ประมาณเด็กมัธยมเลยค่ะ แต่อาจจะไม่เหมาะกับฉีดไปโรงเรียนนะ เพราะมันค่อนข้างหวานจัดเงี้ย อาจจะตอนเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย